อ่ะก็มาต่อนะครับตัวอย่างที่2เลยแล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับบริษัทแห่งหนึ่งนะครับทำการผลิตรองเท้าและกระเป๋านะครับมี2ขั้นตอนคือแผนกประกอบนะครับ เวลาทำงานไม่เกิน140ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แผนกตกแต่งนะครับมีเวลาทำงานไม่เกิน160ชั่วโมงนะครับรองเท้า1คู่ใช้เวลาประกอบ2ชั่วโมงตกแต่ง3ชั่วโมง กระเป๋า1ใบใช้เวลาประกอบ4ชั่วโมงตกแต่ง3ชั่วโมง กำไรจากรองเท้า1คู่200กระเป๋า1ใบ250นะครับ จะต้องผลิตรองเท้ากี่คู่กระเป๋ากี่ใบนะครับใน1สัปดาห์จึงจะได้กำไรสูงสุดตอนนี้ง่ายแล้วเราก็ง่ายๆนะครับอาจารย์ก็ตัวอย่างง่ายๆมาให้นะครับ เหมือนเดิมเลย นะครับก็มาดูแล้วก็เลยครับ linear โปรแกรมนะครับ ไม่ save ตัวเก่าไม่ save นะครับ ขึ้นอะไรมามาแล้วมา new ใหม่ นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็มาดูนะครับ ดูอะไรนะครับตัวแรกก็คืออะไรครับข้อจำกัดของมันข้อจำกัดของมันมีอีกอันดี นะครับ1 2 3เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอะไรข้อจำกัดของมันก็คืออะไรครับ ก็เรา ก็ให้เลยครับ x 1 x 1เป็นรองเท้า x 2เป็นกระเป๋า นะครับแล้วก็ได้สมการออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ2 x 1บวก3 x 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ140นะครับตัวที่2ก็4 x 1บวก3 x 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ160นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ x 1นะครับ x 2นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับเท่ากับ3ตัวนะครับตัวแปรมี2ตัวนะครับแค่นั้นเอง อันนี้ก็ตั้งชื่อก็เลยครับรองเท้ากระเป๋าแล้วกัน รองเท้านะครับกระเป๋า ครับนะแล้วก็หาค่ามินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาดูนะครับ ตัวโจทย์ของมันนะครับอะไรบ้างนะครับ มันจะเลนนะครับ เท่ากับอะไรตัวแรกนะครับหาค่า max ค่า max ก็เท่ากับอะไรครับ200 250ง่ายๆแล้วนี่ก็200 250นะครับตัวนี้ก็อะไรครับ ตัวนี้ก็2 3 2 3ตัวนี้ก็4อ่ะ3นะครับ มากกว่า140อ่ะ140 160 160ง่ายไหม เสร็จแล้วก็เปลี่ยน มากกว่าเท่ากับ0นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำไมครับ run มัน ออกมาพอดีแล้ว <laughs> จบแล้วแค่นี้เองนะครับ ไม่งงนะ ครับ ง่ายๆนะครับทำตามโจทย์ไปเลยนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะดูกราฟนะครับเราก็กดไปที่กราฟนะครับ solution นะครับกดไปที่กราฟ เราก็ได้กราฟมาแล้ว โอเคนะ น่าจะเข้าใจนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้นะลองไปหัดทำเองแล้วกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ตอนสอบก็ไม่น่า จะยากสอบข้อสอบง่ายๆนะครับ แล้วก็แต่ว่า ให้พวกเราไปดูทำในแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับ ใกล้เคียงกับแบบฝึกหัดนะครับข้อสอบนะ โอเคนะ แค่นี้แหละครับ